รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหนความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจหรือในตอนที่เราต้องไกล ทำให้ฉันได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปีให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจเมื่อได้มีคุณมาชิดไกล ก็อุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บหนาวและในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปีให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว โอ้โอ้ ลืมเรื่องราวที่ได้เคยบอบช้ำ No โอ้ทิ้งมันแล้วโยนลงไปไกล และในวันพรุ่งนี้ก็จะมีแค่เพียงเราไม่มีใครต้องเหงาและไม่มีใครต้องเศร้า สองเราเดินเคียงกันไป No No อย่าว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ ก็จะมีแค่คุณคนเดีย ว
ทำไมอะมึง
มึงถามกูว่าทำไมกูต้องร้องเพลงนี้เออเอางี้แหละ
กูถ่ายแล้วนะ <laughs>
มึงถามกูว่าทำไมกูถึงเอาเพลงนี้
ทำไมมึงร้องเพลงนี้วะ
พี่นิวเป็นคนเอามาให้ฟังเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว
เออ
แล้วเอามาให้ฟังแล้วมันซึ้งแล้วบอกว่ามัน
มึงคนที่ไหน
คือคนอุตรดิตถ์
โอเค
มันเหน่อมากเลยเหรอ
มึงอย่าติดอ่างดิไม่เนอปกติ
ไม่เอาไม่เนอไม่อ๋อไม่เนอใช่ป่ะ
ไม่เนอ
แล้วทีนี้มันบอกเขาบอกว่ามันตรงกับเราสองคนก็เลยเอามาให้ฟังตอนแรกอ่ะกะจะร้องเพลงลูกอมเซอร์ไพรส์วันเกิดแต่นั้นอ่ะ ไปกินอะไรมาไม่รู้แล้วก็แบบไม่ได้ค่อยได้สติอ่ะแล้วก็บอกเขาหมดเลยว่าวันเกิดจะเซอร์ไพรส์ร้องเพลงนี้ให้ฟัง บอกเขาไปหมดเลยก็เลยทีนี้ว่าทีนี้เอาเพลงนี้ไม่ฟังก็เลยเปลี่ยนใหม่แนวลูกอมและเอาเป็นเพลงนี้ซึ่งเขาไม่รู้หรอกว่าเราจะเอาเพลงนี้
มึงไม่บอกพี่นิวว่ามึงร้องลูกอมไม่ได้
กูร้องได้สักเพลงเพลงนี้กูร้องไม่ได้ไม่มีใครสนับสนุนให้ร้องสักเพลงเลย
อยากให้มึงทำอย่างอื่นมากกว่า
มีทุกคนอยากให้ทำอย่างอื่นหรือไม่ก็เอาเพลงนี้ใส่แล้วก็เอารูปที่เคยถ่ายมาด้วยกันมาใส่ไม่มันไม่เหนือ
เอ อ มันเหมือนคนอื่น
มันไม่ใช่ไม่สวยไม่เลิศสัญญาทำไม่ได้มันเหมือนคนอื่น
มันเหมือนคนอื่นใช่ไหม เออโอเคตามใจมึง
มันเหมือนคนอื่นเราชอบทำที่เหมือนคนอื่นเนี่ยแล้วเพลงท่อนแรกใช่ไหมที่บอกว่า
เอาความสุขมึง
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหนตอนนี้พี่นิวบอกว่า
กูไม่อยากเจอมึง
นึกถึง <laughs> นึกถึง
เดี๋ยวพี่นิวโกหกพี่นิวจะบอกว่ากูไม่อยากเจอมึง
โอ๊ยพี่นิวบอกแบบนี้ตอนนี้
เอาละ โอเคเจอกันตอนไหนคะ
เจอกันตอนเจอกันตั้งแต่เรียน รีเลทีฟ ของคณะพี่นิวอะเรียนตัวช่วยอะเรียนค่ะอันนั้นอะตั้งแต่ตอนปี
อืม
1เทอม 2นั่นแหละแล้วเราก็เริ่มจีบกันตั้งแต่ตอนนั้น
เนาะ
ใช่
มึงขอใครพี่นิวขอมึง
แล้ว กูไปจีบเขาก่อนเฮ้ยไม่ใช่เขามาจีบกูก่อน
โอ้ โอเคโอเค
แรงมาก
มึงแรงมาก
เขามาจีบกูก่อนเขาบอกมีเพื่อนเขาบอกเฮ้ยไอ้นิวชอบอะไรเงี้ยกูเขินกูม้วนอะไรเงี้ยฮะ
เอ้ยอย่ายกแขน มึงอย่ายกแขน
นักแร้ดำเชื่อเฮ้ยเอาเข้าเรื่องก่อน
เอา ก็มึงนอกเรื่องอะ
แล้วบอกว่า
ไหนเอาท่อนเมื่อกี้ใหม่ดิท่อนอะไรนะ
นึกถึง รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน
เขินนะ
ไม่แรดแล้ว บอกว่าแล้วตอนนี้ก็นึกถึงตอนที่เราไปเข้าค่ายที่นครนายกเข้าค่ายที่รีสอร์ทอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าตอนนั้นจำได้ตอนกลางคืนอ่ะ
อ๋อ
พาเขาไปซื้อไอติมกินด้วย
ใครพาไป
พี่นิวมันเดินลงมาอ่อยข้างล่างไงความจริงจะหลับแล้วใส่ชุดนอนแล้วเดินลงมาอ่อยแล้วแบบอยากกินไอติมชวนเพื่อนไปอะไรเงี้ยพอผู้ชายเห็นผู้ชายก็เอาไปกินไอติมหรอป้าเดี๋ยวพาไปซื้ออะไรเงี้ย
มึงเดินอ่อยใช่ไหม
กูอ่อยเขาเองแหละคือ
มันเป็นแผนการทุกวันนี้พี่นิวฟังไว้ว่ามันเป็นแผนการ
ความจริงกูจะนอนตั้งนานแล้วแหละแต่พอดีกูเห็นผู้ชายอยู่ข้างล่างไง
มึงเห็นอะไรพี่นิวฟันพี่นิวอะ
ละอุ้ยแรงอ่ะ นั่นแหละสรุปตอนนี้รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน พี่นิวบอกว่านึกถึงตอนไปเข้าค่าย
อื ม
ต่อมาก็เป็นความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไรก็นั่นแหละตั้งแต่ตอนไปเข้าค่ายตั้งแต่ตอนจีบกันใหม่
อืม อืม
ๆอะไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจนอนเสียใจก็ทะเลาะกันแล้วแบบเศร้าเสียใจอะไรอย่างนี้นิวบอกมา
อืม
หรือจะเป็นในตอน ที่เราต้องไกลตอนต้องไกลก็คือพี่นิวกลับบ้านแล้วก็ไปฝึกงานตอนนั้นนะฝึกงานแล้วอยู่คนเดียวก็ต้องกินข้าวคนเดียวไปไหนมาไหนคนเดียวอะไรอย่างนี้เพื่อนไม่คบ
ได้สบายด้วยใช่ปะ
เพราะว่าไม่คบกับไม่คบใครเลยเพราะว่าแบบ
ใครอยากจะคบมึง
ไม่มีใครอยากคบด้วย
ฟิลนี้
<laughs> ก็เลยแหละก็เลยแบบเรียนเสร็จก็กลับหออะไรอย่าง